ครับ ตอนนี้ก็ตัดเป็นทรงนักเรียนเนาะ
ตัด ครับตัดเป็นทรงนักเรียนตอนนี้
ตัดทรงนักเรียนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะมีการ
ผมก็ การโกน
กั นโกนกันขอบนะครับผม
ครับ ครับโดย
อาจารย์อ้อนใช้
มีดโกนยิลเลตลอนดอนบิด
มีดโกนยิลเลต สีส้ม
สีส้ม
กล่องสีส้มนะครับ
จากอเมริกา
ครับอันนี้เป็น
แล้วก็ ตลาดที่มีขายก็คือ อยู่ตรงร้านเสริมสวยอุปกรณ์เสริมสวยทุกร้าน
อุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปทั่วประเทศนะครับผมชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
ครับ ทั่วประเทศครับ ครับ
แล้วยี่ห้อของยิลเลตนี่เป็นแบรนด์ที่สุดยอดเลยนะครับผม
มาดูวิธีโกน เป็น แบรนด์ที่สุดยอดชุดพรีเมียม
แล้วคมเวลาโกนเวลากันเนี่ยจะลื่น
ราคาเป็นกันเอง ราคาเป็นกันเองจับต้องได้
สบาย แล้วนิ่มนวลนิ่มนวลขนาด
ครับ ครับ
โกนให้เด็กๆกันให้เด็กๆนี่ก็
ยังนิ่มเลยครับ
นิ่มเลยนะครับอ้าวโอเคอาจารย์อ้อน
ครับหาซื้อได้เต็มท้องตลาดครับ
ครับราคาไม่แพงนะครับอันนี้
100 กล่อง130 ถึง 150 บาท
ครับเอามานี่เลยครับ
นะครับดูวิธีโกนครับ
มานี่เลย ดูวิธีโกนนะครับผม โกนเด็กโกนยังไงครับโกนเด็ก
กันหน้าผากตามรอยที่เรากึบไว้แล้วเราก็ขูดขนอ่อนเบาๆขูดขนอ่อนเบาๆลากยาวๆหันหาแสงนิดนึงดูนะครับ
ครับ ครับ นี่โกนสุดยอดเลยเห็นครับขณะนี้ผม
ดึงเบาๆดึงเบาๆตรงข้างหูนี่ก็ดูขนอ่อนเขาอย่างนี้เอานิ้วมือทับหูไว้แล้วก็โกนเบาๆโกนเบาๆ
ครับ เด็ก
แล้วลากยาวๆเด็กจะดิ้นขนาดไหนเราก็เอามือจับหัวเขาไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็เอานิ้วมือมาเกาะหูแล้วก็โกน
เพราะปกติเด็กจะไม่ค่อยกันไม่ค่อย
ไม่ค่อยให้โกนครับ
โกนกันนะครับผมมีเด็กคนนี้เก่งมากเลยครับ
นี่ดูนะครับนี่ เก่งครับดูวิธีโกนปื๊ด
ตัวเล็กคนนี้เก่งมากเลย
ปื๊ดแล้วหันตรงนี้มา
ครับ
นี่ หันตรงนี้มา
ระวังขานะลูกระวังขา
ถอยออกไปครับเด็กมารอตัดสองคนแต่ผมก็ต้องเอาทีละคน
ครับ
ครับนี่โกนอย่างนี้ครับดูวิธีโกนนะครับ ด้านหลังนี่แตะหูเขาไว้อย่างนี้นี่
แตะหูอย่างนี้เลยนะครับผม
แตะอย่างนี้แตะอย่างนี้แตะอย่างนี้แล้วเราก็ลากเด็กหัวเราะดิ้นยังไงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตะอย่างนี้เลยนะครับผม ครับ นิ่งก่อน
เพราะเราต้องใช้มืออย่างนี้นี่โกนอย่างนี้เด็กจะดิ้นจะหัวเราะยังไงก็ไม่เป็นไร
ครับ แล้วมีโกนของเรานี่จะคมนะครับ
คมลากเบาๆ
คมมากเลยแล้วก็สามารถโกนได้ง่ายขึ้นทำให้ง่ายขึ้น
ครับ ขนอ่อนก็เกลี้ยงหมดเห็นไหมครับนี่ ดูเด็กนะครับดูด้านหน้านี่เราจะโกนอย่างนี้นี่
ครับ
ตามแนวที่เราตัดไว้เราเอามือจับหัวเขาไว้อย่างนี้
อยู่นิ่งๆนะลูกอยู่นิ่งๆนะ ครับจับหัวไว้นะครับผม
กันเด็กโยกกันเด็กร้องกันแม่มันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะถ้าแม่ห่วงลูกแม่จะมาด่ามันเนาะใช่ไหม กำลังโกนอยู่นี่ครับนี่ฮะ
โอเคนะ
อันนี้ เสร็จแล้วครับนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเสร็จแล้วครับนี่
รีวิวให้ดูหน่อยครับสุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้อนกันงา
รีวิวให้ดูหน่อย ครับ
แล้วก็มีโกนยิลเลตลอนดอนบลิดกล่องสีส้มนี่สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับผม
เพราะใช้ กันโกนได้เนียบมากเลยนะครับผม
ครับครับเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรวิวเขา
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
เอาสวัสดีครับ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 ยินดีต้อนรับ
และสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ครับ มาจากจังหวัดไหนครับอาจารย์
สุพรรณบุรี
สุพรรณครับ
สุพรรณอยู่อำเภออะไรครับอาจารย์
อำเภอเดิมบางครับ
อ๋ออำเภอเดิมบางโอ้โหมาไกลมากเลย
มาตัดผม กับอาจารย์อ้อน
ครับ สุดยอดเลย
หาที่ถูกใจยากครับ
ใช่
โทษนะครับ
ทรงที่มัน
ของอาจารย์อ้อนจะต้องเป็นเพลงนี้ใช่ไหมครับผม
ได้เลยครับ
เอาเลยครับ
ตอนนะ
ครับ
เดี๋ยว ไม่ตรงนั้นแหละ
ครับทรงของ
จากเงาะป่าซาไกครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวค่อยดูที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ
ทรง
จะออกมาเป็นยังไง
ครับทรงของอาจารย์นี่จะเป็น
ตรงนี้ยังไม่ตัดดูนะครับ
ผมหยิกนะนี่ผมหยิกนะ ครับ ให้รู้ว่าฉันเคย
ยังไม่ตัดยังไม่ตัด
คิดถึงใคร โว้อาจารย์อ้อนแบบไหนอาจารย์อ้อนเย่
เอาแค่นั้นพอเดี๋ยวมัน
เอาแค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวตัว
เอาเบอร์ 2 นะครับเบอร์2ใส่
จะเป็นทรงอะไรครับนี่
เขาเรียกว่า
ไม่หมายถึงจะตัดทรงกึบกันเล็ม
ครับกำลังขึ้นเก้าอี้อยู่นี่ครับดู
กึบกันเล็มนี่ไม่ใช่กึบ
ครับครับครับ
40กึบเป๊กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
นี่คลิปกันเล็ม
กึบกันเล็มนะครับ
ดูผมยังไม่ตัด
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบครับโอ้โหนายแบบเท่มากเลยครับ
เอาสวัสดีครับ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 สวัสดีนายแบบครับ ครับ
ถอดเสื้อมาเลยนะครับทั้งคนตัดทั้งลูกค้า
อันนี้ของแท้มันใส่เสื้อของปลอม
มันคันใช่ไหม
มันคันมันคัน
เขาเรียกคันคาย
มันเป็นห้องพัดลมมันไม่ใช่ห้องแอร์
ใช่ของเรามันเป็นพัดลมอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับผม
ถ้ามีจิตศรัทธาก็ทำเป็นห้องแอร์ก็ศรัทธาดี
แล้วรุ่นนี้จะอยากมีใครมาละลายความโสดไหมเนี่ย
มีครับคนนี้อยากได้เหมือนกันจะละลายความโสด วัวแม่ลูกอ่อน
<laughs> เอาว่าไป
แต่จะตัวเจ้าของเองจะละลายเลยก็
นี่ครับนี่ทรงนี้
จะละลายไหมจะละลายโดนแดดนะครับ
ดูนะครับอันนี้ยังไม่
ตอนนี้ทำไงครับ
กึบกันเล็มนี่มาดูนะครับ
กึ บกันเล็ม
แล้วก็เอาอันนี้กึบอย่างนี้
กึบกันเล็มกึบกันเล็ม
ตะแคงข้างอย่างนี้เขาเรียกกึบกันเล็ม
กึบกันเล็ม สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เพลงของพี่อ้วนบรรจงฉุดพิมายที่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ เรียนรุ่นเดียวกันนี่ครับ
มันตกพศ
ตกพศนี่ใครตกพศครับ เรา
ทั้งคนทั้งตกผมก็ตกอ้วนก็ตก
อ๋อ <laughs> แล้วอาจารย์อ้อนล่ะตกไหม
ผม 2502ครับ
ตอน นี่
ไม่อาจารย์อ้อนตกไหมถามจริง
ผมตกโรงเรียนครับเพราะสอบตก
ตกโรงเรียนแต่ไม่ได้สอบตก
ครับผม
โรงเรียนคือลื่นแล้วก็หล่นลงมาจาก
ขึ้นไปเลยครับ
ห้องเรียน
ครับ
สมัยก่อนห้องเรียนจะอยู่ที่วัดบ้านดงใหญ่ใช่ไหมครับ
ผม ครับถามคนนี้เลยครับ
อ๋อ สมัยผมเรียนย้ายมานี่แล้วย้ายมาที่
มาใหญ่ปีพศ
โรงเรียนประจำ ครับ
อะไรนะ ช่วงนั้นพศ2512 13
12 13ตอนนั้นอยู่ที่วัดนะที่เราเรียนกันอยู่ที่วัดเนาะ
ดูครับดูวิธีตัดครับ
ดูวิธีตัดเป็นทรงอะไรอาจารย์อ้อนบอกทรงก่อนสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
เดินถ่าย สวัสดีครับผมสวัสดี ครับนายแบบมาตัดผมนี่ทรงยังไม่ตัดนะครับ
ครับ ทรงยังไม่ตัดนะครับ อยู่มหานครดงใหญ่เลยนะครับนี่ครับ
ครับ
อาจารย์อ้อนกันงานที่มหานครดงใหญ่
อันนี้ทรงยังไม่ตัดนะครับเนี่ย
ครับ
แต่ครับตอนตัดเนี่ยเขาบอกว่าตัดทรงอะไรนะลองทรงสั้นๆหน่อยข้างบน
ครับ ลองทรงสั้นๆข้างบน
ครับให้ข้างบนสั้นๆทีนี้ผมก็จะตัดเป็นรองทรงอะไรแต่ว่าก่อนที่จะตัดรองทรงเนี่ยเรา
ข้างบนสั้น แบบพิสดารใช่ไหม
เอาแบบง่ายๆนี่ครับ
เอาง่ายๆให้ดูก่อนที่ว่าคนหัดตัดเนาะ
แบบง่ายๆนี่คือตัวนี้นะครับนี่เบอร์8นะครับนี่
ครับ เบอร์8เลยนะโอเค
มีเบอร์ 8ด้วย
มีเบอร์8ด้วยโอ้
เบอร์8นี่เราสวมเข้าไป
ครับ
สวมอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เบอร์8เนี่ยเขาบอกเอาข้างบนสั้นๆเนี่ยเราก็ตัดเลย
ครับ
วางเข้าไปเลยอย่างนี้นี่
ครูดแบบคลาดเลยใช่ไหมครับ
ครับรูดไปเลยให้มันเป็นเบอร์8เนี่ย ครับ
เบอร์8เลยนะครับ